เตรียมตัวปวดน้ำแล้วพอหนะครับยะทวาวิวหาปูราปาริภุเรนตีสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกักปติอิจ <uur> ิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโตสัพเทุเรนตุสังกปา ทันโพนนารโสยะทามะนิโตเตรโสยาสัพพีติโยวิวาจจันตุสัมภาโลโพวินะสตุมมาเตภาวันตรายโยสุขีติภายุโก เลสเนจัชาปัจจายนจตานุธรรมวาทานติอายุวันุสุขัง